สวัสดีครับ ชุดนี้เป็นลูกเจ้าทองน้อยนะครับพม่าจอมดับตะวันนะครับ ชุดนี้ เตรียมจัดส่งให้พี่ชายที่ขอนแก่นนะครับ ชุดนี้ เตรียมจัดส่งให้พี่ชายที่ขอนแก่นนะครับ อสองตัวนี้เป็นลูกเจ้าทองน้อยนะครับพม่าจอมดับตะวันสาย เลือดโคเซมนะครับส่วนแม่เป็น มหานครเรด้าเขาลือลั่นนะครับ ของเสี่ยเบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับ เนี่ยครับ พม่าแข้งหน้านะครับ มีเหลี่ยมมีแข้งหน้านะครับแผลวงแดงนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ รอจัดส่งให้พี่ชายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับชุดนี้ นะครับ แต่ถ้าใครสนใจยังมีชุดน้องอยู่นะครับ ชุดน้อง ครับชุดน้องจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับไก่อายุประมาณสามเดือนนะครับชุดน้อง